ดอกไม้เก็บไว้ใต้หมอนเข้านอนหลับตาฝันดีหัวใจเล็กๆดวงนี้เก็บความดีเอาไว้มากมายลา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  ดอกไม้ ใต้หมอน ดอกไม้ ใต้หมอน
สวัสดีค่ะ พบกับอิงและรายการดอกไม้ใต้หมอน รายการที่จะพาน้องๆไปทำความดีในทุกรูปแบบเลยค่ะ น้องๆ คะ ความรักก็เป็นแรงบันดาลใจให้เราทำความดีได้เหมือนกันนะคะ เวลาที่เรารักใคร เราก็อยากจะทำอะไรสักอย่างเพื่อเขาค่ะ และผลตอบแทนที่ได้รับนะคะ อาจจะไม่ใช่เงินทองหรือสิ่งของที่มีราคา แต่เป็นความสุขใจที่มีค่ามากกว่าอะไรทั้งหมดค่ะ และวันนี้ค่ะ พี่อิงมีหนึ่งตัวอย่างการทำความดีที่เกิดจากความรักมาแนะนำให้รู้จักกันค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพฤษธรภูวพิรมขวัญ ชื่อเล่นชื่อว่าพีมครับ อยู่ชั้นป .3 อายุ 8 ขวบ ชอบกิน ต้องบอกว่าใช่ไหมอ่ะ ชอบกินเฟรนช์ฟรายมากที่สุดเลยครับ ผมอยู่นี่ นี่ นี่ อันนี้มันมีคนทำมาก่อนแล้วเป็นรูปคน แขนหลุดผมก็เลยเอาแขนมาต่อ แล้วก็เอาสเปรย์ฉีดเป็นรูปยิ้มครับ เนี่ยฮะ
กิจกรรมสุดโปรดของน้องพีมก็คือการเป็นนักประดิษฐ์ครับ
เนี่ยเป็ดทั้งหมดผมทำเองนะ ฮะไม่มีคนช่วยด้วย ถ้าติดตาเข้าไปเนี่ยถ้าทากาวต้องติดเบาๆ ถ้าติดแรงๆเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยฮะ บางทีแตกเลยด้วยซ้ำ
น้องพีมบอกว่าเคยทำอุปกรณ์ประกอบการแสดงที่โรงเรียนด้วยนะครับ
เนี่ย อันนี้ก็น่ารักดี อันนี้พวกผู้หญิงจะแสดงกัน หัวโน โดนหินปา แสดงกันปีก่อน ปูนผสมกระดาษ เนี่ย เฮ้ย กระดาษแข็งอะเปเปอร์มาเช่ อันนี้น้องบีมทำเองอะ
น้องพีมมีน้องสาวหนึ่งคนชื่อน้องพาว เวลาว่างสองพี่น้องก็ชอบเล่นกันครับ
น้องพาวนี่ก็แทบจะยิ่งกว่าลิงนะครับ ผมนอนไม่หลับเลยทั้งคืนนอนข้างน้องน้องเขาก็ น้องเป็นคนชอบดิ้น แล้วดิ้นก็กลิ้งบนเตียงน้องพีม ตอนไม่รู้สึกอะไรเลยตื่นเช้าขึ้นมา ก้นน้องอยู่ตรงหัว
แล้วน้องพีมนอนดิ้นไหมครับ
ตอนกลางคืนไม่เคยนอนตกเตียงตั้งหลายครั้งเคยเอาเท้าถีบหัวน้องด้วยตอนนั้นหนูเอาหัวแล้วก็ แต่น้องไม่ตื่นเป็นเด็กที่หลับไม่รู้เรื่องเลย ตอนนั้นพี่ฝันว่าเพื่อนมาเตะพี่แล้วมีก็เตะซ้ำก็เผลอไปโดนน้อง
ก็ของน้องพีมเขาก็จะเป็นเด็กร่าเริงนะคะ ชอบเล่นกับธรรมชาติ และเป็นเด็กที่ มีความคิดที่ฉับไว เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะ เห็นอะไรแล้วก็จะสนุกไปกับโลกรอบตัวของเขา
น้องพาวเนี่ย เนื่องจากเขาเป็นเด็กใช่ไหมฮะแต่ว่าเขามีพี่ชายนะครับก็ห่างกันเยอะเหมือนกันเขาก็จะเห็นพี่ว่าเป็นฮีโร่มากจะทำตามพี่นี่ด้วยความที่เราเห็นเป็นลูกสาว ตอนนี้ แอคเริ่มเหมือนพี่ชาย <laughs> เริ่มมีเล่นเล่นอะไรแผลงๆนะครับเขาจะทำตามอย่างพี่ค่อนข้างเยอะนะครับวันนี้เราเลี้ยงลูกสองคนด้วยกันเนี่ยเราก็พยายามจะบอกลูกพี่ชายคนโตว่าน้องเป็นผู้หญิงนะลูกจะเตือนเขาตลอดเวลาน้องเป็นผู้หญิงนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
เวลาทำอะไรเนี่ยอย่าลืมนะน้องเป็นผู้หญิง นะครับแล้วพี่ก็จะบอกว่าก็ไม่เห็นเป็นไรเลยผู้หญิงก็เล่นได้
น้องพีมคิดว่าการทำความดีคืออะไรครับ
ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้าน แบ่งขนมให้เพื่อน ตอบแทนบุญคุณที่แม่ทำกับเราเหมือนแม่พับผ้าห่มให้เราเราก็ต้องพับผ้าห่มให้แม่ตอนโต
แล้ววันนี้น้องพีมจะมาทำความดีอะไรเหรอครับ
น้องพีมจะมาช่วยแม่ เลี้ยงน้องเพราะน้องพีมไม่อยากให้แม่กับพ่อเหนื่อย
ภารกิจการทำความดีของน้องพิมในวันนี้นะคะ เกิดจากความรักที่มีต่อคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ก็เลยอยากจะช่วยแบ่งเบาภาระที่มีในบ้านนะคะ และที่สำคัญค่ะ ความรักที่มีต่อน้องพราว น้องพิมก็เลยตั้งใจที่จะช่วยคุณแม่เลี้ยงน้อง ในชื่อตอนพี่ชายที่แสนดีค่ะ
แม่อยากให้น้องตกนะอุตส่าห์ปีนนะ
ตอนนี้นะคะอิงก็มาอยู่ที่บ้านของน้องพีมแล้วล่ะค่ะ นี่ก็ประมาณ7 โมงเช้านะคะ เห็นพี่ชายที่แสนดีของเราเนี่ยบอกว่าวันนี้จะเริ่มภารกิจตั้งแต่เช้าเลยค่ะ อิงว่าเดี๋ยวเราเข้าไปในบ้านนะคะ แล้วก็ดูว่าน้องพีมเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่ค่ะ
พี่พีมวันนี้จะทำอะไรให้น้องทานคะ จิ๊บจิ้วโอ้
วันนี้ทำอะไรนะ
ทำออมเล็ต
ออมเล็ตใช่ไหมครับออมเล็ตมันมีอะไรสำคัญที่สุดที่
ออมเล็ตผักไม่อร่อย
ต้องมีอะไร ต้องมีอะไรเอ่ย
ต้องมีไข่ไก่
ไข่ใช่ไหมอันนี้เรียกว่าอะไรครับลูก
แครอท
แครอทเฮ้ยพ่อครัวอันนี้อะไรครับผักอะไรครับ
ผักขม
ผักโขมแล้วน้องชอบกินอะไร
กุ้ง
กุ้งสับใช่ไหมครับแล้วก็มีเนย ใช่ไหมครับก่อนอื่นใช่ไหมครับลูก เดี๋ยวพี่ทำเอง นะเราจะต่อไข่ใส่ถ้วยใช่ไหม
ผักขมไม่อร่อยเลยอ่ะ
แล้วทำไงต่อต่อไข่เสร็จแล้วทำไงก่อนที่พิมชอบทำ
เจียว
ทำไงต่อเอาช้อนเอาส้อมไปทำอะไร
เอาอันนี้เอาอันนี้
นี่ส้อมก็ได้ส้อมก็ได้
อันนี้ละเอียดกว่า
ไหน
หาย มันหาย
หาที่ตีไข่นะครับเอาส้อมก็ได้ลูก
คุณแม่ที่ตีไข่หายไปไหน
ส้อมก็ได้ลูก
ก็ได้
ใช่ไหมฮะเสร็จแล้วก็หั่นผักหั่นแครอท
แครอทอร่อยกว่าผักขมเลย
แล้วก็ใส่กระทะแล้วค่อยๆเอา เนี่ยตะหลิวไม้คนคนคนคลุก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 ให้มันสุกทั่ว
โอเคตอกเลย
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมยัง อ้าว อะไรครับ
ตอกไม่เป็นอ่ะ อุ้ย ทับเท้า แม่ไข่ไม่ยอมแตกอ่ะ
ทำไงล่ะ
นะไม่แตกครับ
เป็นจาน
เย่ แตกแล้ว ยอสวยด้วยแล้วพ่อไว้ไหนเหรอ
แล้วก็เอาฟองที่สอง
ใส่จานเดียวกันเหรอพ่อ
อะไรครับใส่ถ้วยด้วยกันครับเพราะเราจะ
ใส่จานเดียวกันเหรอ
ผสมคนกันเลย
โอ้ยเละเละเละอ่ะ โอ้ดีแรงเกินไปหน่อย
โอเค เสร็จแล้ว
ตอนนี้นะคะก็มาถึงภารกิจการทำอาหารเช้าให้น้องแล้วล่ะค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ น้องพีมเนี่ยก็จะเป็นผู้ช่วยให้กับคุณพ่ออยู่เสมอเลยค่ะ แต่วันนี้ค่ะขอสลับตำแหน่งกันนิดนึงนะคะ คุณพ่อจะเปลี่ยนหน้าที่เป็นผู้ช่วย ส่วนน้องพีมค่ะ เห็นกำลังตั้งใจลงมือทำเองทั้งหมดเลยนะคะ อิงว่าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าอาหารเช้าฝีมือน้องพีมวันนี้จะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ
พิมก็เอาแครอทมาหั่น ใช้มีดหั่นนะไม่ใช้ฟันหั่นนะ เอามาหั่น
อันนี้ไม่เท่ากัน
ชิ้นที่พอดีคำน้องนะครับลูกขนาดไหน ผักครับลูกทำไงใบมันใหญ่ไปหรือเปล่าเอานี่วางซ้อนอย่างนี้นะหลายๆใบแล้วก็หั่นเดี๋ยวพ่อจะโชว์ให้พิมพ์ดูก่อนใบแรกแล้วพิมพ์ก็ทำต่อก็หั่นเป็นอย่างนี้ จะให้มันยาวมากติดคอ เสร็จแล้วก็ใส่เข้าไป
อย่างนี้
ใช่ไหมครับ
แล้วก็ตี เอาเราใส่อีกจะได้เค็ม
ถือไม้เดี๋ยวใส่เดี๋ยวใส่เดี๋ยวใส่พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
อ้าวเทเดี๋ยวพ่อจะเติมเนยให้
ไม่เอาเดี๋ยวมันนี่
พิมพ์ ค่อยๆเทใจเย็นมันไม่ฟู่หรอก
เอาพร้อมแล้วทำไมถอยล่ะครับเนี่ย
พ่อไม่เอาอ่ะ
พ่อเทให้แล้วพิมพ์มาคนมาคนนะ พิมพ์มาดูครับลูก
เดี๋ยว
มันไม่ร้อนหรอกครับพิมพ์ มันไม่ฟู่หรอกครับเพราะว่าเราไม่ได้ทำไฟแรงเดี๋ยวพ่อจะใส่เนยเพิ่มนะ พอ
เยอะจริงๆ
คน
ขอคนเอง
คนค่อยๆคนเย็นๆนะ อย่าให้หกนะจ๊ะเรียบร้อยคน
พี่อยากโยนนะ จวนจะสุกแล้วครับ
ไข่กวนฝีมือน้องพีมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
ดีมาก
พร้อมแล้วก็ยกเสิร์ฟเลยครับ
โอ้โหอาหารฝีมือน้องพีมกับคุณพ่อ กลิ่นหอมมาแต่ไกลเลยนะคะเป็นไงบ้างคะคุณพ่อผลงานของน้องพีม
หน้าตาน่ากินมากครับก็รู้สึกว่าเขาจะทำได้คล่องขึ้นนะครับ
คล่องขึ้นใช่ไหมคะ
แต่ยังไม่รู้ว่ารสชาติต้องชิมก่อน
รสชาติเป็นไงในคุณพ่อชิมก่อน
ให้ได้ให้ได้ลูกให้ได้น้องต้องชอบแน่ๆเลย
เป็นไงคะน้องพีมรู้สึกว่าอร่อยไหม
อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
อร่อยแล้วคะ แล้ว พอเห็นผลงานตัวเองแล้วทำอาหารออกมาให้น้องแล้ว รู้สึกไงคะ
รู้สึกดีที่น้องได้กินผลงานของผม
หิวจังเลย
มาแล้วน้องพลา
น่าทานจังทำอะไรให้น้องทานครับลูก
ทำออมเล็ตครับ
ทำออมเล็ตโอ้โหน้องทนไม่ไหวแล้วพี่
วันนี้พี่พีมขอบริการน้องพาวเต็มที่ครับ
แม่มั่งสิหิวอ่ะ
เอาป้อนแม่
ขอบคุณค่ะลูก
อ้าว
พิมป้อน คำเล็กๆสิน้องอาจจะถูกใจคำใหญ่ก็ได้นะ ขอบคุณค่ะ อร่อยมากเลยลูก
น้องพาวก็ป้อนพี่พีมได้เหมือนกันนะครับ
ป้อนพี่ด้วยโอ้โหพี่พิมพ์งับลงสิลูกให้น้องสำเร็จด้วย ทานฝีมือตัวเองอร่อยไหมคะพิม อย่างนี้แหละลูกทำเองก็อร่อยอย่างนี้แหละ ใช่ไหม
เขาตั้งใจทำอาหารมาก มากกว่าทุกครั้งนะครับ คือ เวลาทำกับผมวันอื่นๆเนี่ยบางทีเขาก็จะทำแล้วก็พ่อทำอันนี้นะแต่พี่จะรอทำอันนี้อย่างเดียวหรือไม่ก็เดี๋ยวพี่ทำอันนี้นะพ่อทำอันนู้นอย่างเดียวอย่างเงี้ยครับแต่เนี้ยเขาอยากทำเอง เขาบอกว่าเขาอยากทำเองแต่ต้นจนจบนะครับยกเว้นตอนที่จะเอาไข่ใส่กระทะซึ่งเขาเคยถูกน้ำมันกระเด็นใส่แขนแล้วเขากลัว
ภารกิจแรกผ่านไปได้ด้วยดี ต่อไปทำอะไรเหรอครับน้องพีม
มันต้องช่วยเสริม
อ๋อโหอ่ะ
เอาอย่า เอาเผาเข้าไปเผาเข้าไปดิ
น้องพายอยากอาบแบบไหนคะ น้องไม่ชอบค่ะลูกทำไงดี
ไอ้น้อง
เอา จะแก้ปัญหายังไงดีล่ะครับ
เข้าเร็วเข้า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 
เอาโอ้โหพี่พิมพ์ฉลาด
เข้าเข้าเข้า
นั่งลง
เอาถูแข
ถูแขน
น
น้องพาถูรักแร้ตัวเองด้วยนะ
โอ้ถูแขนเอาถูรักแร้จะกระดีจะกระดี เอาถูขาเอาถูคอก็จะกระดีจะกระดี
เบาๆน้องพา
จะกระดีจะกระดีจะกระดุยจะกระดุยจริง
ว พาวถูคอหรือยังคะ
จะกระดี
เสร็จแล้วเสร็จแล้วทีนี้
เสร็จแล้วทีนี้
คิดหาวิธีที่จะเอาน้องออกจากสระได้ไง
ปิด เปิด
พาเรือออกมาเลยตามรถมานะ เรือไปด้วยไหมหนูช่วยขับเรือมานะ จับจับจับไป โอเค
ตอนนี้นะคะน้องพิมพ์กับคุณแม่ค่ะก็อาบน้ำให้น้องพราวเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะแต่ปัญหาก็เกิดขึ้นจนได้นะคะเพราะว่าน้องพราวเนี่ยเกิดสนุกกับการเล่นน้ำค่ะไม่ยอมออกมาเลยน้องพิมพ์เนี่ยจะแก้ปัญหานี้ยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
พิมพ์ใช้วิทยายุทธซิทำยังไงดีน้องถึงจะออกจากสระได้
พาว
ไว้
อ้าว จะไปไหนล่ะครับน้องพีม
เขาตัวอะไร
เอาผ้าเช็ดตัวมาเช็ดให้น้องเร็ว
ใคร
มายืนลงพรมนะคะ
มาลีจ๋า
มาลีดูนะพาวจะเช็ดตัวให้แห้งเลยพี่พิมพ์เร็วสิครับลูก
นี่ เฮ้
จ้าเอ๋มาลีดูพี่พิมพ์สิใจดีจังเลยเช็ดตัวให้น้องพาวด้วยดูสิโอ้ยน้องพาวเก่งจังเลยพาวชูรักแร้ให้มาลีดูสิ
โอ้โห เยอะเลย
อ๋อนี่ไง <laughs> รักมาลีจังเลยเนาะ
วาย <laughs> <laughs>
ว้าวก็จะมีการอาบน้ำเนี่ยแหละค่ะที่ เขาอาจจะเป็นงานใหม่ที่ท้าทายเขาเพิ่มขึ้น
พออาบได้ครั้งแรกที่เราลองกันเขาก็ดีจะมาเล่าให้ฟังกันเลย
ค่ะ
อาบน้ำให้น้องน้องร้องไห้นิดเดียวเองพ่อ <laughs> อะไรอย่างนี้คือเขาก็ตื่นเต้นกับการที่เขาได้รับโอกาสตรงนั้นมากกว่าแล้วก็เขาก็รู้สึกว่าพอเขาอาบแล้วสำเร็จเขาก็เป็นพี่ขึ้นมาอีกขั้นหนึ่ง
เย็นแล้วเย็นแล้ว
อ่ะเลือกชุดกันเลือกชุดกัน
ไปเปลี่ยนชุดกัน
ภารกิจต่อไปแต่งตัวให้เจ้าหญิงน้อยครับ
พิมจ๋าชุดน้องมาแล้วค่ะลูก อ่ะ หัว อ่ะลูกใส่ตอนนี้แหละจังหวะนี้แหละที่น้องใส่เนี่ย
แล้วน้องพีมจะรับมือไหวไหมครับโอ้โห
เดี๋ยวแม่จะพาหนูลงไปเที่ยวข้างนอกดีไหมแต่งตัวเสร็จแล้วออกไปนั่งเล่นตรงนั้นดีไหมคะ
ตอนนี้พี่พีมตกที่นั่งลำบากซะแล้วไม่เคยคิดว่าการใส่เสื้อให้น้องจะยากขนาดนี้โอ้โห
ตอนนี้แหละจังหวะนี้แหละเสร็จเราแน่เลย เร็วเร็วเร็ว เอาข้างหน้าข้างหน้าลูกโบอยู่ข้างหน้านี่ดูสิจมูกอยู่นี่ แล้วตาแม่อยู่ไหนคะ ตา ปิดปิดเอาดึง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  ปิดแล้วเรียบร้อยแต่ทีนี้ข้างบนยังโป๊อยู่พี่พิมพ์เร็วเร็วน้องอายนะ
ไอ
เร็วเร็วน้องอายจังเลยอ่ะ เราช่วยกันช่วยกันเนาะ อึ๊บ หนึ่ง หนึ่งสองสามจ้าเอ๋หนึ่งสองสาม พี่พาหูอยู่ไหนหู อยู่นี่ใช่ไหม สนุกมากอยู่นี่อุ้ย โอเค
สถานการณ์เข้าขั้นวิกฤตแล้วครับโอ้โห
ลุกขึ้นทำให้สำเร็จลูกแล้ว
เอาแขนอยู่ไหนแขนอยู่ไหน
เอาเลยช่วยหน่อยช่วยหน่อย พิมพ์จ๋าพิมพ์สำรวจดูก่อน
เฮ้ยชุด
แมวชุดเป็นไง แมว ไม่เป็นไรลูก เอาไปกันไปกันเล่นเปียโนเล่นเปียโน
ก็ยากอยู่ครับตอนใส่เสื้อก็ให้แม่ช่วยนิดหน่อย ก็ตอนที่น้องร้องไห้ครับมันจะยากหน่อยตอนที่น้องร้องไห้ มันยากตอนเปลี่ยนเสื้อยังไงก็ไม่รู้
ประทับใจมากขึ้นที่พีมเนี่ย เขาก็ไม่ได้ปล่อยให้น้องละทิ้งน้องไปเมื่อเห็นน้องร้องงอแงมากเพราะโดยส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดเด็กโดยทั่วไปถ้าเกิดเห็นน้องเริ่มงอแงก็จะเริ่มเบื่อเหมือนกันเอ๊ะจะทำยังไงดีแต่พีมเขาก็มีความพยายามแล้วเขาก็เห็นความพยายามของแม่ ว่าแม่ก็พยายามที่จะเบี่ยงเบนน้องเพื่อช่วยเหลือพีมอยู่นะ น้องหิวนมแล้วพีมไปป้อนนมน้องหน่อยเร็ว มาเร็ว พีมชงนมให้น้องหน่อยลูกเร็วน้องงอแงไม่ยอมให้แม่วางเลยอ่ะ
เสียงหวานๆของคุณแม่ทำให้น้องพีมลุกขึ้นได้อีกครั้งครับ
อันนี้เหรอ
ครับผม นม8 ออนเขย่าดีๆนะลูก แม่หวีผมให้น้องก่อน
อันนี้ช่องนี้เหรอแม่8 ออน
ค่ะแม่เตรียมไว้8 ออนละ
ปะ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 
ใส่ไหมเอาไหมคะ ไม่เอาเอาอันไหนลูก อันนี้ไหม <laughs> กิฟ
น้องอะไรเนี่ยซ้อน
วันนี้น้องพีมต้องรับบทหนักหน่อยนะครับ แล้วในที่สุดพี่พีมของน้องพาวก็ทำได้แถมบริการเต็มที่ซะด้วย
อ่ะ นอนดึงเอง น้องก็ชอบดิ้นก็ง่ายๆยากๆอยู่
ระหว่างรอน้องพาวกินนม พี่พีมมีอะไรให้ดูครับ
แผนรายการที่จะทำให้น้องครับ ออมเล็ตทรงเครื่องอาบน้ำให้น้องทำของเล่นจากกระดาษหนังสือพิมพ์
อะไรนะครับทำของเล่นให้น้องด้วยเหรอครับเนี่ย
โยนห่วงเข้าฐานกับลูกตุ่ม
และตอนนี้นะคะก็มาถึงภารกิจที่น้องพีมค่ะจะทำของเล่นให้กับน้องพาวนะคะ เห็นบอกว่าจะทำมาจากของที่เหลือใช้ในบ้านด้วย ไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรอิงว่าเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ก่อนอื่นต้องเอากระดาษหนังสือพิมพ์บิดเป็น ต้องทำให้มันหนาๆแต่ต้องใช้กระดาษหนังสือพิมพ์เยอะๆเล็กไปโอ้มีเคนทีละสีด้วยให้มันยาวกว่านี้ทำเป็นตัวเลขก็ได้นะพ่อได้ไหมอันนี้ก็จะทำเป็นสีสองสีครับ
ช่างเป็นสุดยอดพี่ชายที่แสนดีจริงๆเลยครับพี่พีม
อันนี้ต้อง
ดีจังเลยลูกทำของเล่นให้น้องเล่นมันดียังไงเนี่ย
ไม่ต้องไปซื้อของเล่นให้เปลืองเท่เท่เจ๋งเจ๋ว
นะลูก ติดเลย
เวลามีสีส้มน้องก็เขาก็จะตอบว่าสีแดงเวลาชี้สีแดงน้องก็ตอบว่าสีเหลืองแมงมุมหลายตัวฉันเห็นมันส่งสามเรือฉันเห็นมันส่งสามเรือวันหนึ่งมันทุกบาบาแบ็คทิปแฮนี่วันนี้วูบ Yes sir yes sir three back foot one for the western one for the one for the little little
อู้กล่อมน้องได้ดีเยี่ยมจริงๆเลย
ทำเป็นลายตรงนี้เสร็จแล้วผลงานชิ้นทินตรีน
พี่พิมพ์ก่อน
เอา ฟึบ ฮึบ
ว้าว
มาเดี๋ยวทำอีกอันหนึ่ง
ว้าว นี่อ่ะน้องพาวโยนโยนลอดห่วงโยนลอดห่วง มาโยนมา อึ๊บ ลอดห่วงเลย ตู้ ยืนในวงกลมอึ๊บ เย้ โอ้โหดึงขึ้นได้ด้วยอ๋อดึงขึ้น ว้าวเป็นฮูลาฮูปได้ด้วยพี่พิมพ์
ยังมีของเล่นที่พี่พิมพ์จะทำให้อีกนะครับน้องพราว
ก่อนอื่น นี่ ตัดหัวหมีแพนด้ามา เสร็จแล้ว เสร็จแล้วตัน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 
พวกเราก็พยายามที่จะให้เด็กๆเขาได้ มองเห็นคุณค่าของสิ่งที่เหมือนจะไร้ค่านะคะแล้วเอามันกลับมาใช้ประโยชน์ได้อีกของที่เขาคิดเองทำเองและเล่นเองแล้วมีความสุขเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าโอ้มันใกล้ตัวมากความสุขไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลเลยหรือไม่ต้องไปซื้อหา
เก็บ แม่น้องทำขาหลุด ที่ให้น้องพีมภูมิใจก็คือน้องเขาชอบเล่นของเล่นของน้องพีมแล้วไม่ทิ้ง
การฝึกให้ลูกช่วยเหลือตัวเองช่วยเหลือคนในครอบครัว จะทำให้เขาอิ่มแล้วเขาก็จะกลับไปช่วยสังคมต่อไปถ้าสังคมเล็กๆตรงนี้เขามีน้ำใจ น้ำใจนั้นก็จะติดตัวเขาไปแล้วเราก็ต้องมีน้ำใจให้กับลูกด้วยเขาก็จะรู้จักรับและให้ในสังคมข้างนอกด้วยเหมือนกัน
มันเริ่มจากความเชื่อมั่นในศักยภาพของเด็กก่อนว่าเขาทำได้ แต่ส่วนมากผู้ใหญ่ก็จะมองว่าหนูยังเล็กอยู่หนูยังเด็กอยู่ไม่ให้โอกาสช่วยเหลือกันอยู่งั้นนะครับแต่เมื่อวันหนึ่งเมื่อถึงเวลาที่เขาได้รับโอกาสนั้นเขาแสดงศักยภาพเราเห็นเสมอ เราจะแปลกใจกับลูกเรากับหลานเราตลอดเวลานะครับเพียงแต่ว่าขอให้เราเชื่อมั่นในตัวเขาเท่านั้นเอง
น้องพีมทำได้แล้ว
ทำได้อยู่แล้วลูก ทุกคนมั่นใจในตัวพิมพ์ตลอดเวลาอยู่แล้ว วันนี้แม่ก็ภูมิใจในตัวพิมพ์มากลูกแล้วก็ดีใจที่พิมพ์ก็พยายามทำหน้าที่ของพิมพ์ให้ดีที่สุด นะครับวันนี้รู้สึกว่าจะดีกว่าทุกวันที่ผ่านมาด้วยนะแล้วมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมลูก
ครับ
นะครับ
มั้ง
โอเคภูมิใจไหม นี่แหละคือสิ่งที่ แม่เนี่ย ปลูกฝังพิมพ์มาเพื่อให้พิมพ์เนี่ยภูมิใจในตัวเองถ้าพิมพ์ก็จะได้รู้สึกว่าตัวเองมีค่าไงใช่ไหม
น้องพีมภูมิใจที่ ได้ยินเสียงคุณแม่กับคุณ พ่อชมน้องพีมกับน้องพาว ที่ชมกับคนอื่นๆ
และนี่ก็คือการทำความดีของน้องพีมที่ส่งเสริมความรักความผูกพันในครอบครัวค่ะ แล้วน้องๆล่ะคะ เริ่มดูแลคนในครอบครัวหรือยังคะ ถ้าเกิดที่บ้านของน้องๆมีพี่น้องหลายคนนะคะ ก็ต้องดูแลเอาใจใส่แล้วก็สามัคคีกันไว้นะคะ เพราะถ้าเกิดพี่น้องทะเลาะกัน คุณพ่อคุณแม่ก็จะไม่สบายใจอย่างแน่นอนเลยค่ะ มาช่วยกันสร้างบรรยากาศความรักในครอบครัวกันดีกว่านะคะ พบกับรายการดอกไม้ใต้หมอน รายการที่จะพาน้องๆไปทำความดีในทุกรูปแบบ พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ
ภารกิจของพี่ชายที่แสนดี เริ่มต้นด้วยการเตรียมอาหารเช้าให้น้องครับ ช่างเป็นไข่กวนที่เต็มไปด้วยคุณค่าทางอาหาร และคุณค่าทางจิตใจจริงๆ นั่นก็เพราะพี่พีมใส่ความตั้งใจลงไปเกินร้อยครับ พอได้เวลาอาบน้ำพี่พีมต้องใช้สารพัดวิทยายุทธเพื่อสยบน้องพาว แต่แล้วก็ต้องมาเจองานหินกว่าในการใส่เสื้อให้น้อง แม้จะผนึกกำลังกับคุณแม่ก็ยังเกือบไม่รอด แต่พี่พีมก็ผ่านมาได้ครับ ปิดท้ายด้วยการทำของเล่นให้น้องพาว ทั้งสนุกและสร้างสรรค์ สมกับเป็นพี่ชายที่แสนดีจริงๆเลยครับ พี่พีม